สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า นรกรอชำแหละภาค 3 หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี 2011 เมื่อชายหนุ่ม 4 คนวางแผนหนีเที่ยวครั้งสุดท้ายก่อนถึงคืนสละโสด แต่แล้วจู่ๆเพื่อนคนหนึ่งกลับหายตัวไป พวกเขาจึงออกตามหาโดยที่ไม่รู้ว่าความตายกำลังรอพวกเขาอยู่ หนังจะเปิดมาที่ชายที่มีชื่อว่าทาวิต เขากำลังเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังจะเข้าไปในห้อง ทาวิตก็ต้องตกใจ เพราะภายในมีหญิงสาวกำลังถอดเสื้ออยู่ ทาวิตจึงขอโทษเธอที่เข้าผิดห้อง หญิงคนนั้นก็รีบบอกว่าคุณเข้าถูกแล้ว ฉันกับแฟนเพิ่งไปเช็คเอาท์มา ขณะนั้นวิกเตอร์แฟนของเธอก็ออกมาจากห้องน้ำ เขาคุยกับทาวิตจนทั้งสองเริ่มคุยถูกคอกัน วิกเตอร์จึงชวนเข้าดื่มเป็นเพื่อน แต่ทาวิตก็ปฏิเสธ เพราะเขาเห็นมีดในกระเป๋าของวิกเตอร์ แถมวิกเตอร์ก็ยังมีท่าทางที่ไม่น่าไว้ใจ ทาวิตจึงเอาเบียร์ที่อยู่ในกระเป๋าออกมา ก่อนจะบอกว่าเรามาดื่มเบียร์ดีกว่าไหม คู่รักก็ตอบตกลง ทั้งสามดื่มเบียร์กันสักพัก แฟนของวิกเตอร์ก็ได้ขอตัวไปอาบน้ำ แต่แล้วพอวิกเตอร์ตะโกนถาม เธอกลับไม่ตอบ เขาจึงรีบเข้าไปดูก่อนจะเห็นว่าเธอสลบไปแล้ว วิกเตอร์จึงรีบบอกให้ทาวิตเข้าไปช่วย แต่พอเข้ามาถึงทาวิตก็ไม่ได้ช่วยอะไร จากนั้นวิกเตอร์ก็เริ่มมีอาการ และสุดท้ายเขาก็สลบ แล้วหนังก็จะเฉลยครับว่าทาวิตก็คือพวกของบริษัทนักล่าที่อยู่ในภาคก่อน ตัดมาที่สกอตกับเอมี่ ทั้งสองเป็นคู่รักที่กำลังจะแต่งงานกัน ในวันนี้สกอตเขามีนัดกับคาร์เตอร์ เพื่อนของเขาที่ชวนไปตีกอล์ฟด้วย เอมี่ก็กำชับกับคาร์เตอร์ เธอบอกเขาว่าห้ามพาแฟนของเธอไปเที่ยวผู้หญิงเด็ดขาด คาร์เตอร์ก็รับปากว่าไม่มีทางที่เขาจะได้ฟาดผู้หญิง สิ่งเดียวที่เขาฟาดได้ก็คือไม้กอล์ฟ จากนั้นสกอตก็จูบลาเธอ พร้อมกับบอกถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหา พอทั้งสองเข้ามาในรถ คาร์เตอร์ก็บอกความจริงว่าเขาไม่ได้พาสกอตไปตีกอล์ฟแต่เขาจะพาไปปาร์ตี้สละโสดที่ลาสเวกัส เมื่อสกอตได้ยินเขาก็รู้สึกดีใจมาก ต่อมาที่ฝั่งของวิกเตอร์ หลังจากที่เขากับแฟนถูกจับตัวไป พวกมันก็พาทั้งสองไปขังเอาไว้ ซึ่งบริษัทที่มันจับตัวพวกเขาไปเป็นคนละสาขากับภาคที่ผ่านมา โดยคนแรกที่ถูกขายให้พวกคนรวยฆ่าก็คือแฟนสาวของเขา ทางด้านสกอตกับคาร์เตอร์ เมื่อทั้งสองมาถึง พวกเขาก็ไปที่คาสิโนแห่งหนึ่ง เพื่อตามหาจัสตินกับไมค์เพื่อนอีกสองคนที่นัดกันเอาไว้ ขณะที่พวกเขาสนุกสนานไปกับการพนัน ไมค์ที่เริ่มเสียเงินไปเยอะก็ชวนเพื่อนไปเล่นโต๊ะอื่น ทั้งสี่ยืนคุยกันสักพักก่อนจะมีผู้หญิงสองคนที่ยืนดูพวกเขาอยู่เดินเข้ามาหา ซึ่งเธอมีชื่อว่าเคนดา ส่วนอีกคนชื่อนิกกี้ คาร์เตอร์เมื่อเห็นสาวๆ เขาจึงชวนเธอมาปาร์ตี้ด้วย แต่สองคนนั้นก็บอกว่าพวกเธอมีสถานที่ที่ดีกว่านี้ แต่มันอยู่ไกลไปหน่อย แถมที่นั่นยังดูเถื่อนและน่ากลัวอีกด้วย พวกหนุ่มๆก็บอกว่าไม่เป็นไร พวกเราชอบแบบนี้ ทั้งสี่จึงตกลงจะไปกับพวกเธอ พวกเขานั่งแท็กซี่ไปตามที่หญิงสองคนนั้นบอก พอมาถึงสกอตก็บอกการ์ดที่เฝ้าประตูว่าเคนด้ากับนิกกี้ชวนเขามางานปาร์ตี้ การ์ดจึงยอมให้ทั้งสี่เข้าไป ระหว่างทางเอมี่ก็โทรเข้ามา สกอตจึงบอกให้เพื่อนๆเดินกันไปก่อน พอรับสายเธอก็บ่นให้เขาเพราะสกอตลืมโทรหาเธอ เขาจึงอ้างว่าเพิ่งมาถึง และตอนนี้เขากับเพื่อนกำลังจะเข้าไปดื่มในร้าน หลังจากวางสายสกอตก็พบว่าเพื่อนของเขาเดินหายไปแล้ว จู่ๆก็มีคนเอาผ้าคลุมหัวและจับตัวสกอตไป พวกมันพาเขาไปที่ห้องห้องหนึ่ง ก่อนที่เขาจะถูกกรอกของเหลวอะไรบางอย่างเข้าไปในปาก แต่เหตุการณ์นี้เป็นเพียงแค่การแกล้งครับ เพราะคาร์เตอร์ต้องการเซอร์ไพรส์เพื่อนของเขา แถมผู้หญิงสองคนนั้นก็เป็นสาวบริการที่คาร์เตอร์จ้างมา ทั้งสี่สนุกสนานไปกับงานปาร์ตี้ เคนดาได้เข้ามาถามสกอตว่าโกรธไหมที่พวกเราแกล้งคุณแบบนี้ สกอตก็บอกว่าเขาไม่ได้โกรธอะไร ทั้งสองคุยกันก่อนที่เคนดาจะชวนเขาไปดื่มแชมเปญในห้อง ส่วนจัสตินก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก แต่พอเธอเห็นว่าเขาเป็นคนพิการต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุง เธอจึงขอตัวแล้วเดินหนีไป ขณะนั้นนิกกี้ก็เดินเข้ามาหา เธอเอานามบัตรให้จัสตินและบอกให้เขารอเธออยู่แถวนี้ จากนั้นนิกกี้ก็ลากไมค์เข้าไปในห้อง ทางด้านสกอตเขาถูกเคนดาเล้าโลมอย่างหนักจนเกือบจะมีเซ็ก แต่สกอตก็คิดได้ เขาจึงบอกให้เธอหยุดพร้อมกับอธิบายไป ว่าผมกำลังจะแต่งงาน ปีก่อนผมนอกใจแฟนจนเกือบจะเสียเธอไป ผมเลยบอกกับตัวเองว่าจะไม่ทำให้เธอต้องมาเสียใจกับเรื่องแบบนี้อีก เคนดาก็เข้าใจสกอต เธอบอกไม่เป็นไร งั้นพวกเรามานั่งดื่มกันเฉยๆก็ได้ ขณะคุยกันไมค์กับนิกกี้ก็เข้ามาในห้อง ทั้งสองบอกว่าห้องของพวกเขามีคนอ้วกจนเลอะ ซึ่งคนนั้นก็คือไมค์นั่นแหละครับ แต่แล้วจู่ๆสกอตก็รู้สึกเวียนหัวเหมือนกำลังจะอ้วก เขาจึงขอตัวออกไปข้างนอก เคนดาก็เลยตัดสินใจยกห้องนี้ให้กับสองคนนั้น สกอตเมื่อออกมาจากบาร์เขาก็อ้วกอย่างหนัก โดยที่ไม่รู้ว่ามีคนขับแท็กซี่คอยเฝ้ามองเขาอยู่ พอเขาจะกลับเข้าไป ประตูมันก็ดันล็อก สกอตพยายามเรียกคนมาเปิด และด้วยความเมา สุดท้ายเขาก็เผลอหลับไป เช้าต่อมาสกอตตื่นขึ้นและพบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่โรงแรมพร้อมกับคาร์เตอร์และจัสติน เขาเล่าให้ทั้งสองฟังว่าเมื่อคืนเขาเมาหนักมากจนจำอะไรไม่ได้ เพื่อนๆก็รู้สึกงงว่าเขากลับมาได้ยังไง สกอตก็บอกว่าอาจจะเป็นคนขับแท็กซี่ที่พาเขากลับมา แล้วสกอตก็ถามหาไมค์จัสตินเลยบอกไปว่าไมค์เขาไปกับนิกกี้ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ตื่น ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน สกอตก็รีบโทรหา แต่เขาก็โทรไม่ติด คาร์เตอร์เลยพูดขึ้นว่า เอาน่าไม่ต้องเป็นห่วงไมค์หรอก เขาโตแล้ว ตัดมาที่ไมค์เมื่อเขาฟื้นขึ้นก็พบว่าเขาถูกขังอยู่ในกรงขนาดใหญ่ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันกับที่วิกเตอร์ถูกจับตัวมาเขาบอกกับไมค์ว่านายซวยแล้วนายต้องตายแน่ๆ พอไมค์ได้ยินเขาก็รู้สึกงง จู่ๆก็มีชายร่างยักษ์สองคนมาจับตัวไมค์ไปพวกมันใช้ที่ช็อตไฟฟ้าบังคับให้เขาเข้าไปในห้องเชือดซึ่งบริษัทในภาคนี้จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ต้องใช้รอยสักในการสแกนเข้าออก พอมาถึงมันก็ล็อกตัวไมค์ติดกับเก้าอี้ก่อนจะส่งนักฆ่าเข้ามาพร้อมกับพวกเศรษฐีที่รอดูการฆ่าเหยื่อและทางบริษัทก็ยังมีการพนันให้แขกที่มาดูร่วมกันเดิมพันว่านักฆ่าจะเลือกใช้อาวุธอะไรและก่อนตายเหยื่อจะพูดถึงครอบครัวหรือเงินไหม และคนที่ดูแลการฆ่าก็คือทาวิต เมื่อการฆ่าเริ่มต้นฆาตกรก็หยิบเอาหน้ากากไปวางบนหน้าของไม้และมันก็เอาปากกาวาดไปตามแบบไม้พยายามร้องขอชีวิตเขาโวยวายเสียงดังจนฆาตกรต้องหาสิ่งของมายัดปากเขาเอาไว้จากนั้นมันก็หยิบเอาสว่านเล็งไปตามรอยที่วาดแต่ไม้เขารู้สึกกลัวจนอ้วกออกมาฆาตกรจึงเปลี่ยนไปใช้มีดผ่าตัดแทนทำให้พวกเศรษฐีบางคนถึงกับเซ็งเพราะเขาพนันเอาไว้ว่าฆาตกรจะใช้สว่าน เมื่อหยิบเอามีดฆาตกรก็กรีดไปตามรอยบนหน้าอย่างช้าๆทำให้ไม้ร้องขึ้นด้วยความทรมานก่อนที่มันจะใช้มือถลกหนังของเขาออกมา ด้านพวกของคาร์เตอร์ทั้งสามก็ชวนกันไปดื่มที่บาร์ของโรงแรมสกอตรู้สึกเป็นห่วงไม้มากเพราะจนถึงตอนนี้เขายังติดต่อไม้ไม่ได้เลยคาร์เตอร์ก็เลยบอกสกอตว่าเมื่อคืนไม้อาจจะดื่มหนักไปหน่อยเขาน่าจะนอนพักอยู่ขณะนั้นจัสตินก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนนิกกี้ให้นามบัตรเขาเอาไว้ทั้งสามก็เลยแกะรอยจากนามบัตรจากนั้นก็นั่งรถไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งจนเจอบ้านของนิกกี้แต่ภายในไม่มีใครอยู่สกอตกับคาร์เตอร์เลยตัดสินใจจะปีนหน้าต่างเข้าไปเช็คส่วนจัสตินเขาได้ขอรออยู่ข้างนอก เมื่อสองคนนี้เข้ามาพวกเขาก็พบว่าบ้านหลังนี้มันเป็นที่ที่พวกเธอเอาไว้รับลูกค้าแถมในบ้านยังสกปรกเป็นอย่างมากขณะที่ทั้งสองกำลังจะกลับออกไปจู่ๆเคนด้ากับชายคนหนึ่งก็ถือปืนมาจ่อใส่พวกเขาเธอถามสกอตว่าพวกคุณมาทำอะไรในบ้านของฉันสกอตก็รีบอธิบายว่าพวกผมมาตามหาไมค์เพราะเมื่อคืนคนที่อยู่กับเขาเป็นคนสุดท้ายก็คือนิกกี้เคนด้าเลยบอกกับทั้งสามว่านิกกี้ก็หายตัวไปเช่นกันจนป่านนี้พวกเราก็ยังติดต่อเธอไม่ได้ และคนที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปก็คือทาวิตครับเขาจับตัวทั้งสองมาจากบาร์เมื่อคืนและในตอนนี้เขากำลังแต่งตัวให้นิกกี้ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้า พอถึงห้องฆาตกรก็เริ่มลงมือมันเอาของเหลวบางอย่างบีบใส่ปากของนิกกี้ ด้วยความที่ว่าฆาตกรเป็นนักสะสมแมลงอาวุธที่มันเลือกใช้จึงเป็นแมลงสาบยักษ์จากนั้นมันก็เทแมลงสาบลงไปบนร่างกายของเธอเมื่อฝูงแมลงสาบได้กลิ่นของเหลวที่ฆาตกรบีบใส่นิกกี้พวกมันก็ไต่ลงไปในปากทีละตัวทีละตัว หลังจากที่นิกกี้เสียชีวิตทาวิตก็เอาศพของเธอไปไว้ในห้องเผา ต่อมาที่สกอต พวกเขากำลังออกตามหาเพื่อนที่หายตัวไปพร้อมกับเคนดา ระหว่างทางจัสตินก็เสนอขึ้นว่าเมืองใหญ่ขนาดนี้คงตามหาสองคนนั้นไม่เจอหรอก พวกเราควรไปแจ้งตำรวจดีกว่าไหม เคนด้าก็บอกว่าที่นี่มีคนหายทุกคืน ตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ พวกเขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าคนเหล่านี้จะหายตัวไปจริงๆ ทุกคนก็เลยตัดสินใจไปตามหาไมค์ที่บาร์เมื่อวาน จู่ๆก็มีข้อความจากโทรศัพท์ของไมค์ส่งเข้ามาว่าผมเพิ่งตื่น ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ตอนนี้ผมอยู่กับนิกกี้ซึ่งเธอหลับอยู่ จากนั้นก็มีข้อความส่งมาอีกครั้ง และบอกให้พวกเขาไปตามที่อยู่ในรูป ทั้งสี่จึงขับรถไปที่นั่น โดยที่ไม่รู้ว่าคนที่ส่งมาก็คือทาวิต พอมาถึงพวกเขาก็พบว่าที่นี่มันคือโรงแรม จัสตินจึงบอกเพื่อนว่าเขารู้สึกปวดขาจะขอรอที่รถ ส่วนคนอื่นพอเดินมาถึงห้องตามที่ข้อความบอก พวกเขากลับไม่เจอใคร ภายในห้องมีเพียงโทรศัพท์กับโน้ตวางทิ้งเอาไว้ ซึ่งข้อความก็ได้เขียนว่าเขาขอตัวออกไปดื่มเบียร์ข้างนอก เดี๋ยวกลับเข้ามา ในขณะที่ทุกคนกำลังรอไมค์ จู่ๆก็มีพวกชายปริศนาเข้ามาพ่นยาสลบใส่พวกเขา ส่วนจัสตินที่รอเพื่อนๆเขาก็ถูกทาวิทเข้ามาชวนคุย มันถามเขาว่าคุณคือเพื่อนของไมค์ใช่ไหม ตอนนี้เขาเมาหนักมากจึงให้ผมมาตาม แต่จัสตินไม่เชื่อ เขาขอโทรถามเพื่อนคนอื่นก่อน ทาวิทเลยเอาสเปรย์พ่นใส่หน้าของเขา จัสตินจึงสวนกลับ เขาใช้ไม้เท้าฟาดไปที่หน้าของมัน ก่อนจะพยายามกลับเข้าไปในรถ แต่เขาก็ถูกทาวิททุบหัวจนสลบไป ต่อมาทุกคนฟื้นขึ้นก็พบว่าพวกเขาถูกขังอยู่ในกรง สกอตที่เห็นวิกเตอร์ถูกจับมาขังเหมือนกัน เขาจึงถามว่าที่นี่มันคือที่ไหน แล้วใครทำกับพวกเราแบบนี้ วิกเตอร์ก็บอกแค่ว่าอีกเดี๋ยวนายก็จะเจอมัน ขณะนั้นพวกการ์ดของบริษัทก็มาจับตัวจัสตินไป คาร์เตอร์จึงพยายามยั่วยุให้มันโมโห เมื่อพวกมันเดินเข้ามาหาเขา คาร์เตอร์ก็เปิดรอยสักให้ดู ทันทีที่พวกการ์ดเห็นรอยสัก มันก็ยอมปล่อยตัวเขาไป และหนังก็จะเฉลยครับว่าแท้จริงแล้วคาร์เตอร์เขาเป็นลูกค้าของที่นี่ เขาวางแผนทุกอย่างเพื่อหลอกเพื่อนมาฆ่า จากนั้นเขาก็เข้าไปคุยกับผู้บริหาร ซึ่งก็คือเฟมมิงเพราะคาร์เตอร์เขาต้องการฆ่าแค่สกอตเท่านั้น แต่ทางบริษัทกลับไปจับเพื่อนคนอื่นมาด้วย เฟมมิงเลยเสนอว่าผู้หญิงคนนั้นผมจะใช้แทนเงินที่คุณยังจ่ายไม่ครบ ส่วนเพื่อนคุณพวกเขาก็แค่ซวย ถึงคาร์เตอร์จะไม่อยากให้คนอื่นต้องตาย แต่ถึงยังไงเขาก็ต้องยอมรับข้อเสนอครับ เพราะทำอะไรไม่ได้ ตัดมาที่จัสติน ในตอนนี้เขาถูกพวกมันจับมาไว้ในห้องเชือด และนักฆ่าที่จะลงมือสังหารเขาก็เป็นผู้หญิง เธอใช้หน้าไม้ยิงใส่จัสตินไปทั่วร่างกาย ก่อนจะจบชีวิตด้วยการยิงหน้าไม้ทะลุหัวของเขา หลังจากที่เขาตาย ทาวิทก็ไปเรียกคาร์เตอร์ที่รออยู่ในห้อง เพราะตอนนี้มันถึงคิวของเขาแล้ว ทางด้านสกอตที่ถูกขังอยู่เขาคุยกับวิกเตอร์ว่าเขากำลังจะแต่งงานอาทิตย์หน้าแต่ตอนนี้กลับถูกขังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้วิกเตอร์เลยบอกว่าอย่างน้อยนายก็ยังไม่ได้แต่งแต่ฉันนี่สิเพิ่งแต่งไปเดือนที่แล้วไม่รู้ว่าป่านนี้แฟนของฉันที่ถูกจับไปจะไปตายร้ายดียังไงบ้าง ขณะคุยกันพวกของบริษัทก็เข้ามาจับตัวสกอตไป พวกมันพาเขาไปแต่งตัวก่อนจะส่งมอบให้คาร์เตอร์เมื่อสกอตเห็นเพื่อนเขาก็รู้สึกงงจึงถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วไมค์กับจัสตินล่ะพวกเขาอยู่ไหน คาร์เตอร์ก็อธิบายว่าเขาแอบชอบเอมมี่มาตลอดในวันที่นายนอกใจแฟนปีก่อนฉันลุ้นให้เธอเลิกกับนายแต่สุดท้ายนายกับเอมมี่ก็ยังคบกันต่อฉันเลยจ่ายเงินให้กับบริษัทนี้เพื่อจะทำให้นายหายไปจากชีวิตของเธอสกอตได้ยินก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เพื่อนของเขาทำแบบนี้และคาร์เตอร์ก็ยังบอกว่าไมค์กับจัสตินได้ตายไปแล้วเมื่อวานนายโชคดีมากที่ออกไปจากห้องเลยทำให้พวกของบริษัทจับตัวไมค์ไปเพราะคิดว่าเป็นนาย และก่อนจะเริ่มคาร์เตอร์ก็ไปกระซิบข้างหูของสกอตว่าหลังจากที่ฉันลงมือฆ่าเสร็จ ฉันก็จะไปฟาดเอมมี่บนเตียงของนายที่บ้านสกอตรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ในขณะที่คาร์เตอร์หยิบเอาเลื่อยขึ้นมาทาวิตกลับสั่งให้ทีมงานปลดล็อกเก้าอี้ของสกอตออกเพื่อทำให้การฆ่าดูเร้าใจขึ้นพอสกอตหลุดออกมาได้เขาก็หยิบเอามีดไปสู้กับคาร์เตอร์ จนสุดท้ายคาร์เตอร์ก็เป็นฝ่ายแพ้สกอตจึงรีบหาทางออกแต่ประตูมันถูกล็อกเอาไว้และเขาก็นึกขึ้นได้ว่าตอนเข้ามาพวกการ์ดมันใช้รอยสักสแกนเขาจึงเอามีดไปกรีดหนังของคาร์เตอร์เพื่อใช้เปิดประตู ตัดมาที่วิกเตอร์เขาโวยวายเสียงดังจนพวกการ์ดทนไม่ไหวจะเข้าไปสั่งสอนเขาวิกเตอร์เลยใช้จังหวะนี้แย่งเอาที่ช็อตไฟฟ้ามาช็อตใส่มันก่อนที่เขาจะรีบปลดล็อก ด้วยความแค้นพอเขาออกมาได้วิกเตอร์ก็เอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตใส่ปากของมันจนตาย จากนั้นเขาก็หยิบเอาปืนแล้วรีบหนีเขาวิ่งมาอีกห้องก็เจอเข้ากับการ์ดคนหนึ่ง วิกเตอร์เลยใช้ปืนยิงใส่จนกระสุนหมดแต่เขากลับยิงไม่โดนอะไร วิกเตอร์จึงรีบทิ้งปืนแล้วหนีต่อจนไปเจอเข้ากับห้องที่พวกมันใช้ควบคุมไฟฟ้า เขาจึงหยิบเอาขวานฟันใส่มันจนพัง พอไฟดับวิกเตอร์ก็ดักรอการ์ดที่กำลังเดินผ่านมาเมื่อการ์ดเดินมาถึงเขาก็ใช้ขวานฟันเข้าไปที่อกของมันแต่การ์ดคนนี้ถือปืนมาด้วยมันเลยใช้ปืนยิงใส่วิกเตอร์และสุดท้ายสองคนนี้ก็เสียชีวิตพร้อมกัน ทางด้านสกอตเขาหนีพวกมันจนมาถึงห้องแต่งตัวซึ่งภายในมีสิ่งของของเหยื่อกองรวมกันอยู่ เขาจึงรีบค้นหาโทรศัพท์จนเจอเครื่องหนึ่งที่ใช้งานได้จากนั้นสกอตก็รีบโทรแจ้งตำรวจ ส่วนทาวิตเขาก็ตามล่าสกอตเข้าไปที่ห้องแต่งตัวก่อนที่เขาจะพบว่าในตอนนี้สกอตได้โทรแจ้งตำรวจแล้วทาวิตจึงรีบไปบอกเฟลมิงว่าพวกตำรวจกำลังจะมาที่นี่ เฟลมิงจึงสั่งให้ลูกน้องลงมือฆ่าทุกคนทิ้งซะเพื่อจะได้ไม่มีพยาน ขณะที่พวกการ์ดกำลังจะฆ่าเคนดา สกอตก็เข้าไปช่วยเธอไว้ทัน เขาฆ่าการ์ดก่อนจะรีบพาเธอหนีออกไป แต่แล้วเคนดาก็ถูกทาวิสที่ตามมายิงปืนใส่จนเธอเสียชีวิต สกอตจึงเข้าต่อสู้ ทั้งสองสู้กันก่อนที่ทาวิสจะสู้ไม่ไหว เขาถูกสกอตเอามีดสับแขนจนขาด จากนั้นสกอตก็ลงมือฆ่าด้วยการเอาไม้เท้าของจัสตินฟาดเขาจนตาย ส่วนเฟลมิงเขาตัดสินใจจะระเบิดบริษัททิ้ง ขณะที่เขากำลังจะขับรถหนีออกไป จู่ๆคาร์เตอร์ที่ยังไม่ตายก็ดักรอเขาในรถ คาร์เตอร์รู้สึกแค้นเฟลมิงมากที่ปลดล็อกให้สกอตจนทำให้เขาเกือบตาย เขาจึงลงมือฆ่าเฟลมิงด้วยการใช้มีดแทงจนเสียชีวิต จากนั้นเมื่อคาร์เตอร์รู้ว่าที่นี่กำลังจะระเบิด เขาก็รีบขับรถออกมา ขณะที่ขับผ่านทางออก เขาก็เหลือบไปเห็นสกอตที่กำลังวิ่งอยู่ คาร์เตอร์จึงรีบกลับไปล็อกประตูเพื่อขังสกอตเอาไว้ แล้วเขาก็ขับรถหนีไปปล่อยให้สกอตหายไปพร้อมกับบริษัทนั้น ต่อมาหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปหลายวัน คาร์เตอร์ก็ไปที่บ้านของเอมี่ เขาบอกเธอว่าเขารู้สึกเสียใจมากที่เพื่อนของเขาตาย เอมี่ก็ร้องไห้ เธอขอให้คาร์เตอร์ช่วยอยู่เป็นเพื่อน เพราะคืนนี้เธออยู่คนเดียวไม่ได้ คาร์เตอร์ก็รีบตอบตกลง เพราะเขารอเวลานี้มานานแล้ว ทั้งสองไปนั่งคุยกันที่โต๊ะ ก่อนที่เอมี่จะหยิบขวดไวน์มาเปิด แต่แล้วจู่ๆ เธอกลับใช้ที่เปิดขวดไวน์แทงใส่มือของคาร์เตอร์ พร้อมกับบอกว่าสกอตเขายังไม่ตาย จากนั้นสกอตก็โผล่มาจากด้านหลัง พร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผล เขาบอกกับคาร์เตอร์ว่าเรามาจัดงานปาร์ตี้สละโสดให้มันจบๆไปเถอะ สกอตได้ลากคาร์เตอร์ไปที่ชั้นใต้ดิน เขาจบชีวิตของคาร์เตอร์ด้วยการเอาเครื่องตัดหญ้ากดใส่หน้าจนตาย หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.6 คะแนน และ 67% จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ